กิจกรรม คิว แอนด์ เอ ฉลอง หนึ่งพัน Subscribe เปิดให้เล่นแล้ว สามารถไปคอมเมนต์กันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้เลย รวมถึงในแฟนเพจ Facebook MasterNova ที่ขึ้นในลิงก์ด้านล่างนี้ก็สามารถไปส่งคำถามได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค โฆษณาจบแล้วไปรับชม intro ได้เลย เอาล่ะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วย อยู่กับผม MasterNova กับรายการ Analyze รายการที่เราจะมาวิเคราะห์ gameplay และหาเหตุผลว่าทำไมไม่ถึงเป็นอย่างนั้นอย่างละเอียด เป็นไงเจอ intro ใหม่เข้าไปรู้สึกตื่นเต้นกันไหม <laughs> ก็สำหรับในวันนี้ครับ ก็อย่างที่บอกว่ายังอยู่ในช่วงกิจกรรม คิว แอนด์ เอ อยู่ ถ้าเกิดใครนั้นอยากจะถามอะไรหรืออยากจะมาเข้าร่วมกิจกรรม พิมพ์ แฮชแท็ก คิว แอนด์ เอ ตามด้วยคำถามของทุกท่าน ผมจะมาตอบเมื่อช่องผมนั้นมี หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับ และก็ในวันนี้ครับ แน่นอนเป็นธรรมเนียมทั่วไปของ Deck Guide ที่ต้องมี Analyze ในวันนี้ Analyze ของเราขอเสนอ Beware the Depths หรือว่า Deck Guide ล่าสุดของเรา และก่อนอื่นเลยขอบอกก่อนว่าใน gameplay เกมใน gameplay ของเกมนี้จะมี misplay ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าผมจะพยายามอธิบายทุกๆขั้นตอนของการเล่นของผม และพยายาม บอกเหตุผลว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายนั้นมีอะไรแล้วผมจะเสียเปรียบยังไง ผมจึงเลือกเล่นอย่างนั้น ผมจะบอกให้ละเอียดที่สุดนะครับ ตัดเข้าสู่ gameplay ครับ gameplay ในเกมนี้เป็นการต่อสู้กันระหว่างผมที่อยู่ Silver หนึ่งและคู่ต่อสู้ที่มาจากน่าจะเป็นไต้หวันนะ ซึ่งอยู่ Silver หนึ่งเช่นเดียวกันนะ โดยที่ deck ของอีกฝ่ายนั้นเป็น deck น่าจะเป็นรู้สึกว่าจะเป็น Ephemeral Mid Lane นะครับ ที่ใส่แค่คาริสตาคนเดียว ถือว่าค่อนข้างน่าแปลกใจที่เจอ deck นี้ใน rank ระดับนี้นะ คือตอนนี้ก็คิดว่ามันควรจะเป็น rank meta แล้วแหละ แต่ว่าเขาก็ยัง มี deck แปลกๆมาให้เรานั้นได้สู้กันอยู่นะครับ โอเค ในมือแรกผมมีแดกแดกเกอร์อีกฝ่ายก็มี drop หนึ่งให้ลงนะ ผมเลยที่จะตีไปเพราะคิดว่าอีกฝ่ายจะไม่กัน แต่ผลสรุปคือเขากันครับผม เราก็ต่างเสีย unit ไป ทีนี้ในมือผมเนี่ย ตอนนี้ผมมีเทรชขึ้นมือ มีโทริโทสแอโกซิตี้ แล้วก็เวทริงเวล การที่ได้ซาเวตมาคือดีมากครับ เพราะว่าผมนั้นไม่มีการ์ดที่เกี่ยวกับ sea monster เลย แล้วก็ไม่มีเมาคายด้วย จริงๆ คือถ้าเกิดได้เมาคายมาเร็วเนี่ย ผมมีโอกาสเข้า deep ได้เร็วมาก แต่ว่าผลที่ได้ก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ เลือกลงโทริโทสไปเพราะว่าต้องการ tempo board Withering Wail ขึ้นมาในมือสองใบครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแหละ เพราะว่าเจอกับใน Ephemeral ที่น่าจะ เล่นตัวหลายตัวนะ มีแบบตัวเล็กหลายตัว น่าจะใช้เอ่อ Withering Wail เนี่ยเคลียร์ในทีเดียวได้ ผมเลยจะไม่ตีเพราะว่ากลัวว่าอีกฝ่ายจะใช้คาริสตามาบล็อกแล้วผมจะเสียมากกว่านะ ตอนนี้ mana ผมมีรวมกันเป็นเจ็ดนะ ใช้ Withering Wail ได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ ได้แค่นั้นเลยครับ ทำให้ผมนั้นไม่ได้จะทำอะไรในตานี้ เลือกใช้ซาเวตดีกว่า เป็นการ toast การ์ดสองใบ จากนั้นค่อยจั่วการ์ดอีกสองใบ แต่ก็จั่วได้โทนี่โทสแล้วก็ซาเวดอีกใบหนึ่งครับ เรียกว่าจั่วได้ไม่ค่อยดีนะ อันนี้ถือว่าเป็นการผ่าน deck แล้วกัน เจ็บหน่อยๆครับ สี่ damage อีกฝ่ายลงเด็กผีมานะ ถือว่าจำเป็นต้องเคลียร์แล้วแหละ ไอเด็กผีนี้ถือว่าเป็นค่อนข้าง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความน่ารำคาญใน deck Ephemeral แล้วกัน รวมถึงไอตัว Collector ด้วย Navigator Collector ครับ มีความสามารถก็คือถ้าเกิด unit ของเราตายเนี่ยทำการ drain หนึ่งจาก Enemy Nexus ซึ่งมันก็ค่อนข้างน่าเกลียดแล้วนะ ตอนนี้ครับเทรดเทรชถูกลงมาแล้วนะ เหตุผลที่ลงเทรชมาก็คือจะลากไอเด็กผีนั้นมาตีแหละ ส่วนโทนี่โทสผมจะยังไม่ตีนะ เพราะเขามีโอกาสที่จะเคลียร์ตัวนี้ก่อนแล้วทำให้ผมนั้นมีบอร์ดที่น้อยกว่าอีกฝ่ายในช่วง turn หน้าแล้วนะ เดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ misplay ขั้นสุดแล้วนะ เป็น misplay ที่ผมนั้นไม่คิดว่าตัวเองนั้นจะจะทำจะทำลงไปได้ แต่ว่าเราเรายังเรายังรอเราถึงจุดนั้นอยู่ คือตอนนี้ mana รวมของผมเนี่ยคือ mana เก้านะ ใช้ Withering Wail สองใบไม่ได้อยู่แล้ว อีกฝ่ายเลือกลงตัวที่ฆ่าเพื่อนแล้วก็ชุบครับ เพื่อเอา stat ของตัวของ Y w ไอ Y West ซึ่งไอตัว Y West เนี่ยเป็นความสามารถก็คือ เมื่อตัวเองลงมาเนี่ยทำการเพิ่ม power หนึ่งให้กับตัวของมันเองเนี่ย ทั้งในสนามในมือแล้วก็ใน deck ทุกที่เลย แม้ว่าจะตายไปแล้วก็ยังเพิ่มอยู่นะครับ ผมก็เลยเลือกลงตัวของปาน้อย Obliterate นะทำการ Obliterate ตัวของคาริสตาไปเพราะว่าตัวของเธอนั้นใกล้จะ level up แล้ว ผมก็ต้องการแหละ ผมไม่สามารถทำอะไรได้นะ ผมเลือกใช้เทรชไปกันตัวกลางนะ เพื่อให้เทรชนั้นมีเลือดเยอะที่สุด แล้วก็ผมเลือกใช้โทนี่โทสไปกันตัวซ้ายเพราะผมไม่อยากจะเสียปลาของผมไป คือปลาตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรานั้น deep แล้วเนี่ย ปลาตัวนี้จะมี stat เยอะขึ้นครับ อีกฝ่ายที่เป็น Ephemeral Mid Lane ที่มีตัวเล็กๆเนี่ย อาจจะกันได้ไม่หมด ทีนี้เขาเลือกใช้ Black Spear ฮะ ตอนที่ผมเล่นผมก็แปลกใจนะว่าเขาใส่ Black Spear มาด้วย ผมก็ไม่ได้เจอ deck ผมก็ไม่ได้เจอ deck นี้มานาน แล้วก็ไม่ได้เห็นการ์ดใบนี้มานานนะ ก็รู้สึกคิดถึงเหมือนกัน คือสมัยก่อนก่อนที่จะเข้าช่วง Rising Tide เนี่ยตอนในช่วง Open Beta deck Ephemeral Mid Lane คือ deck หลักของผมเลยนะ ผมชอบเล่นฮิคาริมากในช่วงนั้น ตอนที่มันยังโกงๆอยู่ ถึงตอนนี้จะโดน nerf แล้วก็โดน buff มา ตอนนี้ผมก็ยังมามาหาเกมอื่นก่อนนะครับ โอเคครับ ใน turn นี้ผมเลือกที่จะลงตัวของปลาอิลูซีไป ซึ่งความจริงแล้วนี่ถือเป็น misplay ที่ค่อนข้างใหญ่นะ คือถ้าเกิดผมนั้นเก็บตัวของปลาเนี่ยไว้ในมือผมจะมี สิบ mana ใช่ไหม ผมสามารถใช้ตัวของ Withering Wail เนี่ยได้รัวๆเลยสองใบทำให้อีกฝ่ายนั้นเสียทรัพยากรไปเยอะมาก แต่ผมไม่ได้ที่จะทำอย่างนั้นไง ผมเลือกที่จะทำการลดเลือดอีกฝ่ายเพื่อรอใช้ Withering Wail ตาหน้าดีกว่า ในตาหน้าเนี่ยผมจะมี mana ทั้งหมด สิบเอ็ด ครับ สามารถใช้ Withering Wail สองใบได้ ถ้าเกิดมันไม่เกิดอะไรขึ้น ผมก็สามารถเคลียร์ตัวของ Wild West แล้วก็ตัวของสองสองนั่นนะทิ้งได้เลย แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมอย่างนั้นครับ อีกหนึ่งตัวน่ารำคาญมาแล้วครับ Collector เพราะที่ผมออกไปถ้าเกิดเพื่อนตายทำการ dead หนึ่งจาก Enemy Nexus ผลที่ได้คือผมต้อง อพยายามเปลี่ยนแนวคิดที่จะใช้ Withering Wail นะ คือตอนนั้นถ้าเกิดผมใช้ Withering Wail เออผมใช้ Withering Wail ไปเนี่ย ผมจะได้ฮิลแค่สี่ แล้วผมจะเสียเลือดอีกสาม กลายเป็นสิบเจ็ดเนาะ ถ้าเกิดอีกฝ่ายตีมาเนี่ย ผมก็ต้องใช้สองตัวไปกัน ซึ่งตอนนั้นนี่มันยังไม่เข้าสู่ Deep นะ ผมเลยเลือกลงตัวของ Deadwood Wanderer เพื่อทำการโทษการ์ดสามใบ จากนั้นทำการ Deep ตัวของ Sea Monster อีกสองตัว ทำให้ stat มันเยอะขึ้นครับ แต่ว่าอันนี้คือการเรียงออเดอร์ในการป้องกันที่ผิดพลาดนะ นี่ครับ ผมเลือกใช้ Withering Wail ไปแค่ใบเดียว เพราะมันใช้ได้แค่ใบเดียวแหละ ถ้าเกิดใช้ได้สองใบคือทุกอย่างที่จะดีมาก อันนี้คือการเรียงออเดอร์ผิดนะ อันนี้คือการเรียงออเดอร์ที่ผิดมากๆเลย คือผมขอหยุดภาพตรงนี้สักหน่อยแล้วกันนะ นี่ครับ จากที่เราเห็น เราจะเห็นว่าอีกฝ่ายนั้นมีตัวเลือดสองเนี่ยอยู่สามตัว แล้วก็มีตัวเลือดสามเนี่ยอยู่สองตัว ความจริงแล้วผมนั้นควรจะทำการลดไอไอตัวเลือดสามทิ้งไปทิ้งไปน่าจะดีกว่า เพราะว่า Withering Wail ของผมเนี่ยยังมีอีกหนึ่งใบในมือ turn หน้าผมสามารถใช้ในการฆ่าได้ แต่ที่ผมเลือกทำการบล็อกอย่างเงี้ย น่าจะเพราะว่าตอนนั้นผมคิดว่าอยากจะกำจัดไอตัว สองสอง ที่มัน เมื่ออีกฝ่าย summon Ephemeral เนี่ยจะทำการบวก stat ให้มัน ผลที่ได้ก็คือผมเจ็บหนักแล้วก็ผล heal ที่ได้จากตัวของ Wanderer เนี่ยได้แค่สอง ซึ่งมันไม่คุ้มเท่าไหร่ แล้วผมก็ยังเจ็บอีกจนเหลือเลือดแค่สิบเอ็ดครับ นี่คือ misplay ที่ misplay มากๆนะ อีกฝ่ายก็ยังลงตัวของปูน้อยครับ แล้วผมก็เลือกลงไอ้จอฮันเตอร์เลยเพื่อทำการ ผมกะจะลากไอตัว Collector มาตีนั่นแหละ ผมยังผมก็กำลังคิดอยู่ว่าอีกฝ่ายจะมี Wild Feast หรือว่าจะมีตัวของ Black Spear หรือเปล่า ถ้าเกิดอีกฝ่ายมีเนี่ย ผลที่ได้ก็คืออีกฝ่ายได้บอร์ด แล้วก็ ตัวของ Challenger ผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำหน้าที่อีก ตอนนี้ผมเลือกที่จะ save ตัวของ แมงมุมหนึ่งหนึ่งไว้นะ เพราะว่าต้องการใช้ป้องกันในครั้งหน้า เขาก็ต้องใช้ตัวของปูน้อยครับ มาป้องกัน ปลา Obliterate ผมอยู่แล้ว ส่วน Elusive นี่ก็ตีเข้าเลือดได้ ถือว่าเป็นผลที่ดีที่ได้จั่วมาเป็นปลา Obliterate นะ เพราะใน turn นี้เขาลงเลสลอสมาเลยครับ ความสามารถของเลสลอสนอกจากตัดเลือดอีกฝ่ายครึ่งหนึ่งโดยที่ damage นั้นจะปัดขึ้นหากเลือดอีกฝ่ายนั้นเป็นเลขคี่แล้วนะ ถ้าเกิดมันตัวมันตายเนี่ยมันจะมันจะกลับขึ้นมืออีก ดังนั้นผมเลือกใช้ตัวของปลา Obliterate ครับในการ Obliterate มันทิ้งไป การที่ Obliterate เนี่ยคือการ remove ออกจากเกมจะไม่นับเป็นการฆ่า แต่อีกฝ่ายใช้ Grim Beyond ครับเพื่อทำการฆ่าเลสลอสก่อน นอกจากเขาจะได้จั่วการ์ดสองใบแล้วเลสลอสเขายังขึ้นมืออีก นี่คือผลเสีย อันนี้เป็นผลนั่นก็ดีเป็นการขาดทุนของผมจริงๆนะ เลือดระดับนี้ครับ ใครเห็นนี่ก็ว่าตายนะ ถามว่าตายจริงไหม เดี๋ยวค่อยไปรับชมกันดีกว่า ตอนนี้ครับ mana ตอนนี้คือ late game เต็มๆแล้วนะ สิบสาม mana ครับ ฝั่งผมมี mana เต็มอยู่ อีกฝ่ายยังมีเลสลอสในมือ แล้วก็การ์ดอีกถึงสี่ใบ โดยที่ไม่รวมเลสลอสนะ คือดูดูดูจากการ์ดในมือผมเนี่ย เรียกว่ามีการ์ดค่าเยอะนะครับแอคโกซิตี้มีเตรียมการถึงสองใบเลย ถ้าเกิดมีโอกาสที่ผมนั้นสามารถโจมตีเข้าเลือดได้ จนอีกฝ่ายนั้นเหลือเลือดต่ำกว่าเจ็ดเนี่ย ผมสามารถใช้ปลาของผมเนี่ยไปสังเวยชีวิตและใช้ Aggro City ในการชนะเกมนี้ได้ แต่เขาก็เลือกลงเด็กผีอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะใส่มาเยอะอะไรขนาดนั้นนะ และทรัพยากรในตอนนี้ผมนั้นไม่สามารถทำการป้องกันตัวเด็กผีได้เลย ผมเลยใช้การ์ดซาเวนในการจั่วสองจั่วการ์ดสองใบ ผลได้คือ Wild Feast Wild Feast คือการ์ดที่ดีมากในช่วงนี้นะ เพราะอีกฝ่ายนั้นมีตัวของ Red Lord ถ้าเกิด Red Lord มันลงมาอีก สอง สาม ครั้งเนี่ย ผมจะตายเลย เพราะว่า อ่าลงครั้งที่สอง Red Lord จะตัดเลือดผมเหลือแค่สอง แล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่ง Red Lord ก็จะตัดเลือดผมจะเหลือหนึ่งและลงครั้งสุดท้ายเลือดผมจะเหลือศูนย์ ตอนนี้ผมก็ต้องทำการ tempo board ไปก่อน ผมอยากได้การ์ดที่มีความสามารถ heal ครับโทนี่โทสจึงถูกเรียกลงมา Onslaught of Shadow ครับ เป็นการเรียกตัวของ Spectral Rider เนี่ยออกมาอีกสองตัว คือตอนนี้เขานั้นสามารถทำการต่อเลือดผมจนตายได้ อีกทั้งยังจะเลือกลง unit มาอีกหนึ่งตัวนะทำให้ผมนั้นต้องคิดหนักเลยกับในจังหวะนี้ อ่ะ ขอหยุดภาพก่อนแป๊บหนึ่ง ในจังหวะนี้ครับอย่างที่เห็นเลยอีกฝ่ายนั้นมีตัวทั้งหมด หก ตัวในบอร์ด แล้วก็มีเด็กผีที่น่ากลัวที่สุด ถ้าเกิดผมนั้นเลือกที่จะทำการลง unit ไปป้องกันจนอีกฝ่ายนั้นตายครบ ห้า ตัว เด็กผีก็ทำการดิวผมจนผมตายใช่ไหม สิ่งที่ผมจะเลือกทำผมควรทำอะไร ผมควรฮิลตัวเองให้เยอะที่สุด คือตอนนี้ผมเลือกที่จะใช้ตัวของ Waiting Well อ่าตอนนี้นี่ผมผมกำลังคิดอยู่ คือตอนนั้นก็คิดแล้วแหละว่าอีกฝ่ายมี ห้า ตัวผมลงตัวไปจนครบเนี่ยแล้วบล็อก ห้า ตัวอีกฝ่ายก็เดินผมจนตายได้อยู่ดี นอกจากว่าผมจะใช้ตัวของแมงมุมไปกันให้สักตัวอีกฝ่ายไม่ตายเนี่ย แต่ก็มีโอกาสที่อีกฝ่ายจะใช้การ Green Beyond ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นแล้วผมจึงเลือกที่จะทำการฮิลตัวเองด้วย Waiting Well และใช้ Wild Feast ในการป้องกัน unit ผมแล้วก็ฮิลไปด้วย อย่างน้อยก็ทำให้เลือดผมนั้นยังคงเหลือและผมก็ยังไม่ตาย นี่คือความคิดผมในตอนนั้นนะนะ คือในคลิปนี้หลายๆคนน่าจะขัดใจในการเล่นหลายๆเกมของเอ่อในการเล่นหลายๆ play ของผม แต่ว่าตอนนั้นก็ขอยอมรับเลยว่าผมผมมาดูตัวเองนี่ผมยังขัดใจตัวเองเลย อันนี้นี่แค่จะมาบอกนะว่าตัวของ Deep เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะ ไม่ได้เป็นแค่ unit ตายด้านเดียวๆเท่านั้น อ่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวให้ดูในในจังหวะนี้ อีกฝ่ายเหลือเลือดหนึ่งเยอะมากเลยนะ แต่ว่าผมก็ต้องพยายามทำการบล็อกให้เยอะที่สุด คือตอนนี้เขาสามารถใช้ทุกตัวตียกเว้นตัว Phantom ได้ ผมก็ต้องเลือกลด damage ที่มันจะเข้าตัวผมเนี่ยเยอะที่สุดอยู่แล้ว อีกฝ่ายใช้สี่ตัวตีตามตามที่คิดเลยครับ แล้วก็ผมก็ต้องทำการบล็อกนะ นั่นแหละ ผมเลือกเป็นการบล็อกอย่างนี้ถามว่าทำไม และทำไมผมถึงจะใช้ Wild Feast ใส่ตัวที่สอง อ่ะ มาพูดกัน ผมพยายามลดเลือดของโทนี่โทสให้เหลือน้อยที่สุด อีกฝ่ายจะจะได้เคลียร์ได้ แล้วผมจะได้รับผล heal จากโทนี่โทส ที่ใช้ Wild Feast ใส่ตัวที่สองไม่ใช่แค่เอาเลือด ยังทำให้บอร์ดผมนั้นยังเหลือตัวแมงมุมอีก เพราะตอนนี้ในหัวผมต้องคิด lethal แล้ว ผมจะไม่ได้คิด lethal ในตอนในบอร์ดตอนนี้ผมมีปลา elusive ที่มีพลังโจมตีหกใช่ไหม ถ้าเกิดผมนั้นสามารถใช้โจมตีได้ แล้วก็ใช้ unit ตัวอื่นๆไปโจมตีเนี่ย damage ที่ทำได้มันก็จะค่อนข้างสูงครับ damage ที่ทำได้ก็คือ สิบเอ็ด นะ โดยที่อ่าไม่ใช่ damage ที่ทำได้คือ เก้า ไม่ใช่ สิบเอ็ด อันนี้เกิน damage ที่อีกฝ่ายอ่าต้องต้องมาป้องกันก็คือตัวของปลาพลังโจมตีเจ็ดอยู่แล้ว อีกฝ่ายก็ต้องอ่าเหลือเลือดแค่ห้าพออีกฝ่ายเหลือเลือดห้าใน turn นี้เขาต้องเลือกลงเลสลอสอยู่แล้ว ผมคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันผมเลือด low มากๆ อีกฝ่ายน่าจะเลือกลงเลสลอสครับ และผมจะใช้ตัวของ a g o City ในการฆ่าอีกฝ่ายได้เลย นี่คือจังหวะคิด lethal ของผมนะ ผมต้องการเอาตัวแมงมุมผมเนี่ยให้มาอ่ามาทำการโจมตีเพิ่ม เพื่อให้ lethal เนี่ยมันชัวร์นี่ครับก็จบไป โอเคครับ นี่คือ gameplay ที่ผมนั้นยอมรับเลยว่ามี misplay เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้เล่นระดับขนาดหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันต่อในช่วงท้ายแล้วกัน ก็อย่างที่บอกแหละครับว่ามันอาจจะมี misplay ที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็น่าจะมีเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่หลาย ๆ คนขัดใจนะ ต้องขออภัยด้วยจริง ๆ แต่ถ้าเกิดมี misplay ไหนอีกที่ท่านผู้ชมนั้นรับทราบแล้วก็ได้เห็นแล้วก็สามารถพิมพ์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะ ผมจะเรียกไงดี มันอาจจะเหมือนข้ออ้างอะไรกัน แต่ว่าจริง ๆ แล้ว ผมมีเหตุผลรองรับในทุกๆการตัดสินใจของผมตอนที่ผมเล่นนะ แต่ถ้าเกิดอันไหนนี่พลาดจริงๆก็ก็ก็จะยอมรับว่าพลาดนั่นแหละ โอเคครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะ ก็อยากจะให้มาเล่น คิว แอนด์ เอ กันด้วยความสนุกสนานมากกว่านะ ไม่ต้องมาทะเลาะหรือว่าไม่ต้องมาดราม่าอะไรกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today is good day to pray. It's time to go deep.
When will we finally breathe? Breathe.